ครับผมก็จะได้ถวายเครื่องสักการะแด่พระเดชพระคุณท่าน พระพรหมมุนีนะครับเจ้าคณะภาค 8ขออภัยครับพระเทพมุนีเจ้าคณะภาค 8นะครับวัดไตรมิตรวิทยารามนะครับกรุงเทพมหานครนะครับลำดับแรกขอ กราบ นมัสการนะครับ พระเดชพระคุณท่านพระราชวีราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดเลยครับผมขอกราบ นมัสการครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ ขอกราบนมัสการพระไพโรจน์ธรรมภรณ์นะครับรองเจ้าคณะจังหวัดเลยครับผม ครับลำดับต่อไปครับ ขอกราบเรียนท่านณรงค์ศักดิ์พลศักดิ์นะครับปลัดจังหวัดเลยในนามผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญท่านบรรพตยาฟอง ท่านนายอำเภอวังสะพุงครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านเสรีศรีชุมพลประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอวังสะพุงผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดเลยครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญท่านอภิชาติสบู่แก้ว รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปครับ ขอกราบเรียนเชิญท่าน พันตำรวจเอกสมชายศรีคำแดงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังสะพุงครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญท่าน นายกเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลนายกเทศมนตรีเมืองวังสะพุงขอกราบเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านนุสนรักษาพลผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยขอกราบเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไป นะครับ ก็จะเป็นการกล่าว ให้โอวาทนะครับ พระเดชพระคุณท่านพระเทพมุนีนะครับเจ้าคณะภาค 8นะครับ ท่านก็จะได้กล่าวให้โอวาท นะครับ ในโอกาสที่ท่านได้มาที่ จังหวัดเลย นะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับถือว่า โอกาสที่ท่านจะได้มานี้ก็ หายากนะครับดังนั้นพี่น้องชาว จังหวัดเลยคณะสงฆ์และก็พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับก็ยินดีต้อนรับพระเดชพระคุณท่านนะครับโอกาสนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับผมได้กล่าวให้โอวาทครับผมครับนิมนต์ครับ
ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระราชวีราภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดเลย และขอ เจริญพร ส่วนราชการและญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งมีท่านปลัดจังหวัด มาปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัด ในการ นี้เบื้องต้นก็คงจะขอ แก้คำบางคำแล้วกันนะ อันนี้ไม่ใช่เป็นการให้โอวาท คงไม่ใช่เป็นการให้โอวาทแล้วกัน อันที่สอง ขอเปลี่ยนกำหนด บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานนั้น ในการทำบุญอายุก็ดี ในการฉลองสมณศักดิ์ก็ดี จะนิยมให้มีการทำบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ถ้าเป็นพระก็หมายถึงครูบาอาจารย์ อดีตเจ้าวาด และผู้อุปการะ ต่อตัว เจ้าภาพและต่อวัดนั้นๆ ส่วนการทำบุญอายุ ก็เป็นการเจริญพุทธมนต์ในภายหลัง ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง กำหนดการบางประการ ในวันนี้ พวกเราทั้งหลาย รวมทั้งผู้พูดด้วย ก็ได้รู้ได้เข้าใจโดย เรียกว่าตรงกัน ว่าวันนี้เป็นวันทำบุญอายุ ของ ท่านเจ้าคุณพระไพโรจน์ธรรมาภรณ์ และเป็นการฉลอง ปริญญาบัตร ศิลปศาสตร์ มหาบัณฑิต ในการที่จะได้ทำบุญเช่นนี้ ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ ยากพอสมควร เพราะในส่วนตัวของท่านเจ้าคุณพระไพโรจน์ธรรมภรณ์นั้น ท่านก็มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งในส่วนที่เป็น เกียรติยศคือชื่อเสียง ความเคารพนับถือที่ สาธุชนทั้งหลาย ได้มีต่อท่านนั้น ก็มาก เมื่อท่านได้บวชเป็นพระแล้ว ทางการคณะสงฆ์ เห็นว่าท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และเป็นผู้เอาใจใส่ ต่อหมู่คณะ ไม่ทอดทิ้งหมู่คณะ จึงได้มอบหมายให้ท่านเป็นเจ้าวาดปกครองดูแล พระ ในวัดของท่าน และต่อมา ก็ได้รับมอบหมาย ให้เป็นเจ้าคณะตำบล ปกครองดูแลวัดอย่างน้อย5วัดในตำบลนั้นๆ และมีพระภิกษุสามเณรเพิ่มมากขึ้น ต่อมา ท่านก็ได้รับมอบหมาย ให้เป็นเจ้าคณะอำเภอ ปกครองดูแลวัดอย่างน้อย50วัดในอำเภอ วังสะพุงแห่งนี้ และมีพระภิกษุสามเณรเป็นจำนวน100และต่อมา ท่านก็ได้รับมอบหมายให้เป็นรองเจ้าคณะจังหวัด ปกครองดูแล ตามที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าคณะจังหวัด ปกครองดูแล พระภิกษุสามเณร ทั้งจังหวัด นั่นแสดงว่าอิสริยศ ท่านได้รับมอบหมายจากทางการคณะสงฆ์เป็นลำดับขึ้นมา ส่วนเกียรติยศนั้นก็เป็นธรรมดาว่ามีความเจริญก้าวหน้ามาเรื่อยๆ เดิมนั้นท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครู เจ้าวาด เจ้าพระครูตำบลหรือเจ้าวาดพ่อ เป็นพระครู เจ้าหน้าตำบล แล้วต่อมาก็พอเป็น เจ้าหน้าอำเภอก็ยังใช้ชื่อ เป็นรองเจ้าหน้าจังหวัด อิสริยศของท่านก็เพิ่มขึ้น เป็นเจ้าคุณ จากพระครูสัญญาบัตร เลื่อนขึ้นมาเป็นเจ้าคุณ มี ราชินามว่า พระไพโรจน์ธรรมาภรณ์ นั่นแสดงว่า เกียรติยศเกียรติคุณและอิสริยยศของท่านนั้นมีความเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ ส่วนการบำเพ็ญกุศลในส่วนอายุวัฒนมงคลนั้นท่านก็เจริญอายุถึง71 ปีแล้ว และมีการฉลอง ปริญญาบัตร เพื่อเป็นการประกาศให้ สาธารณชนได้ทราบว่าท่านมีความสนใจ ศึกษาหาความรู้ จากนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก และก็สอบเรียน ได้4ประโยค และต่อมาแม้จะมีอายุพรรษายุการมากขึ้น มีหน้าที่การงานมากขึ้น ท่านก็ยังรักในการศึกษาเล่าเรียนอยู่ จึงได้เรียน จบ เป็นมหาบัณฑิตหรือว่าได้ปริญญาโท ถ้าสุขภาพยังอำนวยอยู่ก็เข้าใจว่าท่านคงจะ เรียนต่อ ให้ได้ จบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์ ซึ่งพวกเราทั้งหลาย ควรจะให้กำลังใจท่าน ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีความเข้มแข็ง จะได้ศึกษาต่อให้จบ เป็นด็อกเตอร์ เป็นเกียรติเป็นประวัติแก่จังหวัดของเราด้วย มีความรัก มีความเอาใจใส่ ไม่ทอดทิ้งไม่ดูดาย ช่วยเหลือกิจการของพระศาสนาเป็นลำดับมา ในด้านความรู้ มีวุฒิเป็นถึงปริญญาโท แสดงว่าท่านมีความสนใจ พอที่จะเป็นตัวอย่างให้แก่พระภิกษุสามเณร ทั้งหลาย ว่าการศึกษานั้น ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดวัย ขอมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และการศึกษานี้จะช่วยยก ระดับ ยกฐานะของบุคคล ให้มีความเจริญก้าวหน้า เพราะในทางฆราวาสนั้น ก็ วุฒิการศึกษานั้นเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ได้รับการพิจารณา แต่งตั้งในหน้าที่การงานต่างๆนั้น การศึกษามีส่วนสำคัญมาก เพราะนั้น พระภิกษุสามเณรของเราเมื่อบวชเข้ามาในพระศาสนาแล้ว ก็ควรที่จะให้ความสนใจ ในการศึกษาหาความรู้ ซึ่งจังหวัดหนองคายจังหวัดเลย ก็มีสถานศึกษาถึงระดับปริญญา คือของมจร ซึ่งต่อไปนั้น คิดว่า ผู้ที่จะได้รับการพิจารณาแต่งตั้ง ให้มีหน้าที่ทางการปกครอง จะต้องกำหนดคุณสมบัติ เกี่ยวกับการศึกษา ซึ่งเดิมนั้นท่านก็กำหนดไว้แล้ว ว่าควรจะได้อย่างน้อยต้องทำชั้นตรี เมื่อการศึกษา ในส่วนนักธรรม ของเรานั้นเจริญมาถึง แล้ว เพราะนั้นผู้ที่ไม่มีวุฒิ ไม่ได้นักธรรมชั้นตรีเลย โอกาสที่จะเลื่อนชั้น เลื่อนฐานะทางการปกครอง จะเป็นพระบูชา โอกาสที่จะได้รับพิจารณานั้นน้อยมาก นอกจากเป็น ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ ต่อพระศาสนาเป็นที่ปรากฏชัด สมควรที่จะได้รับการยกย่อง ก็จะผ่อนผันว่าถ้าไม่จบนักธรรมชั้นตรีเลย ก็อาจจะพิจารณา ให้เป็นพระบูชาได้ และในธรรมปกครองเกี่ยวกับระดับวัดก็เช่นเดียวกันว่าควรจะ พิจารณา วุฒิการศึกษาของพระที่จะมาเป็นผู้ปกครอง ในระดับ ตั้งแต่เจ้าวาดขึ้นไป เพราะ ในจังหวัดเลยของเรานั้น มีสถานศึกษาถึงระดับปริญญาแล้ว ฉะนั้นผู้ที่มีวุฒิการศึกษาสูง ควรจะมีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณา แต่งตั้งก่อน ฉะนั้นใน โอกาสที่ท่านเจ้าคุณพระไพโรจน์ธรรมภรณ์ ทำบุญอายุ และฉลองปริญญาบัตรนั้น เป็นเครื่องประกาศยืนยันว่าท่านเป็นผู้ใฝ่ต่อการศึกษา และพยายามที่จะเป็นตัวอย่าง ให้แก่พระภิกษุสามเณร ได้ สนใจตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่อให้มีวุฒิการศึกษา เพราะว่าการเรียนของเรานั้นจะทำให้เรามีความคิดกว้างไกล มีความคิดอ่านที่ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้น ก็ขออนุโมทนา ในส่วน การฉลองปริญญาบัตรของท่านก็ดี และ ในโอกาสต่อไปนั้นก็ขอ ให้พวกเราทั้งหลายได้ตั้งใจ อนุโมทนา การบำเพ็ญกุศลของท่าน และ เป็นกำลังใจให้ท่านได้ศึกษาสูงยิ่งขึ้นให้จบปริญญาเอกให้ได้ ทราบว่าตอนนี้ ทาง จังหวัด จบแล้วมั้ย จบแล้วนะ